ทำไมต้องลงทุนจริงๆแล้วการทำธุรกิจในทุกรูปแบบจำเป็นที่จะต้องลงทุนด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในเรื่องของเงินลงทุนในเรื่องของเวลาหรือลงทุนในเรื่องของแรงเพื่อที่จะแลกมาในส่วนของผลประกอบการหรือกำไรกลับคืนสู่เจ้าของธุรกิจแต่ในส่วนของแอปพลิเคชัน moomall เป็นการลงทุนรูปแบบใหม่ค่ะนั่นก็คือเป็นการลงทุนในรูปแบบของการนำรายจ่ายของเราที่มีอยู่แล้วมาลงทุนทำธุรกิจกับแอปพลิเคชัน moomall ซึ่งวันนี้หากว่าเราไม่มีแอปพลิเคชัน moomall ทุกท่านก็จำเป็นที่จะต้องจ่ายอยู่แล้วแต่วันนี้เราหันมาจ่ายหันมาทำธุรกิจกับแอปพลิเคชัน moomall เท่านี้ทุกท่านก็จะมีสิทธิ์รับค่าการตลาดรับรายได้จากแพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน moomall ของเราและหากว่าเราทำไปเรื่อยๆเราก็จะเกิดเครือข่ายผู้บริโภคขนาดใหญ่เปรียบเสมือนเรามีแฟรนไชส์มีสาขาเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นมากมายเท่านี้ทุกท่านก็จะสามารถมีกำไรมีผลประกอบการที่ดีมากๆในฐานะที่ทุกท่านเป็นเจ้าของธุรกิจเช่นเดียวกันค่ะ